โศกนาฏกรรมที่อิแทวอนประเทศเกาหลีใต้วันนี้ทำให้นักท่องเที่ยวบางส่วนที่มาเยือนถนนข้าวสารอาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ทางนายกสมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสารยืนยันครับว่าได้มีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่ ตรวจตราและเตรียมความพร้อมเรื่องความปลอดภัย เน้นย้ำว่าจะไม่เกิดโศกนาฏกรรมที่ถนนข้าวสารแน่นอนครับ
ขณะที่หลายประเทศเตรียมเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีน ย่านอิแทวอนก็เกิดเหตุสะเทือนขวัญคนทั้งโลก รวมถึงผู้ประกอบการและลูกค้าแหล่งท่องเที่ยวยามราตรี อย่างถนนข้าวสาร ซึ่งถือเป็นจุดหมายปลายทางหลักของนักท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร วันนี้แม้จะพบว่ามีชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยมาแล้ว แต่บางส่วนยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คิดว่ามีความกังวลนิดหน่อยครับถ้าว่า ไม่มีคนที่ดูแลเรียกว่ายังไงให้มันโอเคแล้วถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นที่นี่หรือว่าที่ประเทศไทยมันน่าจะเป็นอะไรที่จัดการได้ยากกว่าที่เกาหลีอีกอะครับผมเพราะประเทศไทยก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่อะเนาะ ก็ค่อนข้างแบบจัดการอะไรต่างๆได้ยากแล้วก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบด้วย
จริงๆจริงๆช่วงก่อนโควิดเคยมาสงกรานต์แถวนี้ครับ แล้วตอนนั้นมันเบียดแบบโดนเบียดแบบเราเข้าใจเลยคนที่โดนเบียดจนแบบปอดบีบอะ แบบตรงข้าวสารนี่แหละครับที่นี่เลย ครับผม ผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่เดินตรวจตาแบบ ทุกๆ10 นาทีอะไรอย่างงี้ก็คงจะแบบเขาก็จะ เวลาเจ้าหน้าที่เดินก็จะรู้แล้วว่าเออเนี่ยมันเบียดเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็น่าจะช่วยได้ครับ
อยากให้เขาลงมาเดินที่พื้นที่จริงๆครับคนที่เขามีอำนาจหรือว่ามีอะไรในการจัดการต่างๆถ้าเขาได้มาลงพื้นที่จริงหรือว่าได้มาตอนที่คนกำลังจัดงานจริงๆไม่ได้มามองจากข้างนอกเขาน่าจะแบบคิด solution อะไรต่างๆได้ดีกว่านี้ครับ
Are you scared of that situation would happen here?
At least concerned, maybe not scared, but concerned.
Just concerned.
Yeah. Obviously, we only be here for a few minutes, literally. This is the first time we see in Khao San Road in our life.
And I think
Yeah, we'll be cautious after hearing what's happened yesterday.
ด้านนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสารยืนยันว่า ลักษณะทางกายภาพของถนนข้าวสารยากต่อการเกิดเหตุแออัด เนื่องจากมีทางออกได้หลายทาง ตลอดจนมีมาตรการความปลอดภัย ที่ร่วมมือกับสำนักงานเขตพระนคร และสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามอีกด้วย
อันนี้เราไม่ประมาทเรามากลับมาทบทวนว่าทางออกเรามีที่ไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเรามีทางออกทั้งหมด7ทางมากกว่าทางนู้นอยู่แล้ว แล้วก็ถนนเราก็กว้างกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ การที่แบบไม่อากาศหายใจไม่พออะไรพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของความปลอดภัยเราค่อนข้างพร้อม คราวนี้กังวลไหมผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวไม่ได้กังวลนะครับถามว่ามีผลกระทบไหมผมเชื่อว่าอาจจะมีผลกระทบกับคนไทยที่ทุกปีพาลูกพาหลานมาเดินเล่นบนถนนข้าวสารนะครับพาลูกเด็กๆเนี่ยมาแต่งกายเพื่อมาเดินแล้วก็มาดูคนอื่นแต่งกายเป็นฮาโลวีนเป็นผีนู่นผีนี้ แต่ปีนี้อาจจะเนื่องจากข่าวสารตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลกระทบเรื่องของการที่จะพาเด็กมาเดิน ผมคิดว่าอาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ ถ้าฮาโลวีนเนี่ย ผมเชื่อว่าเราสัมผัสได้ปีละครั้งนะครับ แล้วก็มันเป็นประเพณีของยุโรป วันนี้เราอยากให้คนไทย มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ที่ถนนข้าวสารเนี่ยจะไม่แปลกเลยในวันฮาโลวีนถ้าคุณแต่งตัวแปลกๆมานะครับ ทุกคนแต่งตัวแปลกเพื่อมาประกวดเพื่อมาเดินนะครับ เพื่อ มาพบปะกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของความปลอดภัยเราค่อนข้างมั่นใจเพราะเราทำมาเกือบ ทุกปีต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็เราปีหนึ่งเราก็จัดหลายงานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราค่อนข้างเข้มงวดเจ้าหน้าที่เข้มงวดมากนะครับ ทางผอ.เขตทางเจ้าหน้าที่ชนะสงครามให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับ เตรียมกำลังมาพร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ออกมานะครับลิ้มรสบรรยากาศเที่ยวกันสนุกสนุก4 ทุ่มก็จบละงานนะครับ เราไม่ได้ดึงยาวเลย4 ทุ่มจบปุ๊บเราก็จะปล่อยให้ นักท่องเที่ยวเดินตามบรรยากาศไปเลย จะชมบรรยากาศจะถ่ายรูปจะเข้าร้านไหนนั่งทานข้าวตรงไหนก็ตามสบายได้เลย ครับ
นอกจากความสนุกสนานในสถานประกอบการเหล่านี้ อีกมิติหนึ่งคือด้านเศรษฐกิจที่เม็ดเงินจะลงสู่พ่อค้าแม่ขาย ซึ่งวันนี้ส่วนหนึ่งกำลังเติบโตได้หลังจากการฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด-19
ที่เกาหลีใต้
ใช่
กังวลไหมครับกับที่นี่
ไม่นะ <laughs> ที่ว่าทางออกมันเยอะอะซ้ายขวานี่เยอะหน้าหลังด้วยแล้วดูที่เกาหลีรู้สึกว่าเขา ระบบเขาไอ้นั่นอะไม่ค่อย safe อะอย่างเรานี่มันเรารู้เนี่ย ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีจะไปทางไหนก็ได้ เรารู้หมด คิดว่าปลอดภัยนะ ไม่ต้องกังวลมาได้เลย <laughs> ปกติค่ะ
มาตรการด้านความปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่ภาครัฐและเอกชนต้องร่วมมือและให้ความสำคัญอย่างสูงที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการฟื้นตัวหลังจากสถานการณ์โควิด -19 และรับประกันว่าจะไม่มีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นซ้ำรอยได้อีกครับณัฐนนท์เจริญชัย The Reporters รายงาน